คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับรอยไหม้ที่รางรถไฟแถวชุมพรไหม เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือ หากแต่เป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครไขได้ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน มีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ทางรถไฟ เขาเล่าว่าในคืนหนึ่ง เขาเห็นแสงประหลาดสว่างวาบเหนือรางรถไฟ แสงนั้นสีขาวโพลน ราวกับดวงอาทิตย์ยามเที่ยงคืน แต่สิ่งที่ตามมาตั้งหากที่น่าขนลุก เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ผู้คนก็เริ่มสังเกตเห็นรอยไหม้เป็นทางยาวบนรางรถไฟ รอยไหม้นั้นไม่ใช่รอยไหม้จากความร้อนปกติ มันลึกและดำมืด ราวกับถูกเผาไหม้จากภายใน มีคนพยายามอธิบายว่าอาจเป็นอุบัติเหตุหรือฟ้าผ่า แต่ไม่มีคำอธิบายใดที่สมเหตุสมผลพอที่จะอธิบายรอยไหม้ที่แปลกประหลาดนี้ได้ บางคนเชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับแสงที่เด็กชายเห็น แสงที่ว่ากันว่าไม่ใช่แสงจากโลกนี้ แล้วคุณเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติไหม เพราะสิ่งที่เด็กชายเห็นอาจเป็นประตูมิติที่เปิดออก หรืออาจเป็นยานพาหนะจากโลกอื่นที่มาเยือนโลกของเรา รอยไหม้บนรางรถไฟอาจเป็นเพียงร่องรอยของการเดินทางข้ามมิติ หรืออาจเป็นคำเตือนถึงสิ่งที่กำลังจะมาถึง กาลเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา ใครบางคนเคยกล่าวไว้ และบางทีสิ่งที่เด็กชายเห็นอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดถึง รอยไหม้บนรางรถไฟยังคงอยู่ที่นั่น เป็นเครื่องเตือนใจถึงความลึกลับที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ หรือว่าบางทีเราไม่ควรจะรู้เลยด้วยซ้ำ